สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยใน Bangkok at School ครับรายการดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามทุกๆเรื่องราวการศึกษาและการเรียนรู้ที่หลากหลายของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับยุคนี้ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมและหลายคนนะครับรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆนักเรียนนะครับต่างต้องประสบพบเจอกับภาวะของการเร่งรีบครับจึงทำให้เด็กๆนักเรียนและหลายคนนะครับพลาดที่จะได้รับประทานอาหารเช้าไปครับเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นไม่มีเวลาในการเตรียมอาหารเช้านั่นเองและคุณผู้ชมครับอาหารมื้อเช้านั้นเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันนะครับเพราะว่าจะเป็นมื้อที่จะชาร์จพลังงานให้กับเราครับให้เราได้เตรียมความพร้อมในการทำภารกิจประจำวันนั้นๆครับและภารกิจหลักของน้องๆนักเรียนนั่นก็คือการเรียนการศึกษานั่นเองดังนั้นนะครับอาหารมื้อเช้าจึงเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันครับและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่มีชื่อว่าโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องสมองดีเรียนอย่างมีคุณภาพครับที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนได้อิ่มกันทั่วหน้าเลยละครับเอาเป็นว่าโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปพบเจอกับโครงการนี้กันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผู้อำนวยการคนเก่งนะครับของสถานศึกษาโรงเรียนวัดเสมียนนารีครับผู้อำนวยการชนกนัทเกิดมงคลนั่นเองครับสวัสดีครับผอ.ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอฟ
ครับผอ.ครับแหมวันนี้นะฮะเรียกได้ว่าเด็กๆก็ยิ้มอิ่มท้องกันไปแล้วเมื่อช่วงเช้านะครับ
ค่ะ
อยากให้ผอ.เล่าย้อนไปถึงวัตถุประสงค์ที่ทางโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องครับ
ค่ะที่จริงโครงการนี้นะคะโครงการอาหารเช้าเนี่ยมันเป็นโครงการของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งมีนโยบายให้ทางโรงเรียนเนี่ยจัดอาหารเช้าเพื่อเสริมให้นักเรียนตอนเช้าเนี่ยเขามาโรงเรียนแล้วไม่ได้รับประทานอาหารเช้าส่วนหนึ่งผู้ปกครองเนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็ไม่มีเวลาที่จะจัดอาหารให้กับลูกเพราะก็ต้องไปทำมาหากินกรุงเทพมหานครเลยให้นโยบายโครงการอาหารเช้ามาเพื่อเสริมให้นักเรียนได้ทานอาหารเช้าทุกคนเพราะอาหารเช้านี่ถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของในแต่ละวันนะคะกรุงเทพมหานครให้นโยบายมาเราก็รับมาดำเนินการโดยที่แม่ครัวเรานะคะก็พร้อมที่จะทำ
ครับ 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 ครับ
ก็ปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยผู้ปกครองก็รู้สึกดีใจ
ครับ
นะมาส่งลูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะแอบมาชิมด้วย
อ๋อครับผมครับ
นะมีนะคะแอบมาชิมกับ
ครับซึ่งทางผอ.ก็ให้ผู้ปกครองได้ชิมได้ทานด้วย
ให้ค่ะให้เราไม่ห่วงนะคะ
ครับผมอ๋อครับ
เขาจะมีชิมเขาจะชิมก่อนแล้วว่าเอออาหารเนี่ย
ครับ อร่อยไหม
ที่โรงเรียนทำเนี่ยสะอาดไหมอร่อยไหมผู้ปกครอง
สะอาดไหม ครับผม นอกเหนือจากมื้อเช้ามีมื้อไหนอีกครับผอ.
มีมื้อกลางวันอีกค่ะมื้อกลางวันเนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็ให้มื้อกลางวันของนักเรียนด้วยนะ
ครับผม ครับ
100% นะคะของเราให้ 100% เลย
ครับเรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ประหยัดเงิน
ประหยัดครับ
มื้อเช้ามื้อกลางวัน
มื้อกลางวันนะแล้วยังมีอาหารเสริมนมให้อีก
ครับ ครับ
เมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย นะคุณแทบจะไม่ต้องให้เงินมาโรงเรียนเลย
ครับผม
นะเด็กจะมีอาหารเช้าทานมีอาหารกลางวันทานมีนมให้ดื่ม
ครับ ครับผม
นะฉะนั้นจะประหยัด
ครับ
ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองให้เงินเด็กมาเด็กก็สามารถเอาเงินนั้นไปออมได้จากที่นำโครงการเข้ามาแล้วมีการนำมาปรับใช้ไหมครับอย่างเช่นมีกิจกรรมเสริมขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องครับ
เป็นเงินออม ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่เราจะมาเสริมทางด้านการเรียนการจัดการเรียนสอนของคุณครู
ครับผมครับ
นะคะอย่างการทำโครงงาน
ครับ
อาหารเช้าอาหารแต่ละมื้อเนี่ยนะคะแต่ตอนเช้าเนี่ยวันนี้ข้าวต้มทะเลเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
มีสารอาหารอะไรบ้าง
อ๋อครับผม
นะให้ความรู้กับนักเรียน
ให้เด็กเขาได้ทานแล้วเขาได้ทราบด้วยว่าสิ่งที่เขาทานไปมีประโยชน์ยังไง
ได้รู้ค่ะได้รู้นะคะใช่ ในวันหนึ่งเนี่ยเขาทานอะไรไปแล้วครบไหมอาหาร5หมู่เนี่ยนะคะครบไหม
ครับ ครับผม อืม
เด็กๆก็ happy ค่ะก็เห็นว่าถ้าไม่
ครับ
happy นี่คงไม่อ้วนมากขนาดนี้นะคะ
ครับ <chuckles> ผอ.ครับปิดท้ายนะครับอยากให้ผอ.ฝากถึงทางกรุงเทพมหานครที่ได้ส่งเสริมโครงการนี้ให้เด็กๆได้ยิ้มอิ่มท้องกันเชิญครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณกรุงเทพมหานครนะคะที่สนับสนุนทางโครงการอาหารเช้าอาหารกลางวันให้กับนักเรียนค่ะ
ครับวันนี้นะครับขอบคุณผอ.มากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พาคุณผู้ชมนะครับได้มารับชมโครงการดีๆโครงการนี้แล้วก็ได้เห็นความสำคัญของอาหารเช้าว่ามีความสำคัญมากขนาดไหนขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าอาหารมื้อเช้านั้นสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะครับเพราะว่ามื้อเช้านั้นคือการเตรียมความพร้อมของวันนะครับในการที่เราจะลุยงานหรือว่าเด็กๆนะครับจะได้เรียนหนังสืออย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับและนี่แหละครับคือผอ.คนเก่งนะครับที่รับนโยบายของกรุงเทพมหานครเข้ามานะครับเมื่อรับนโยบายมาแล้วนะครับจะต้องมีบุคลากรครับที่ทำนโยบายนั้นให้เป็นจริงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับคุณครูคนเก่งครับที่คอยดูแลนะครับจัดเตรียมอาหารเช้าให้กับเด็กๆเดี๋ยวไปพบเจอกับคุณครูคนเก่งกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับคุณครูนอมนะครับเป็นคุณครูคนเก่งนะครับที่คอยดูแลน้องๆในโครงการนี้นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณครูนอมครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณครูนอมครับตอนนี้เด็กๆกำลังทานอาหารกันอยู่
จ้ากำลังทำอาหารเช้าเลยค่ะ
นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่หนึ่งในการรับประทานอาหารเช้าครับผมแล้วก็ยังมีโรงอาหารด้วยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ โรงอาหารดูถูกด้วย
ครับผมตรงนี้ก็บรรยากาศดีทีเดียวนะครับครับ
ค่ะนะคะก่อนอื่นนะคะในฐานะที่ครูเป็นผู้ดูแลอาหารเช้านะคะ
ครับ
ครูก็จะเขียนรายการอาหารเนี่ยเดือนหนึ่งเลยแหละค่ะ
อ๋อคือเดือนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
list ไว้เลยเมนูมีอะไรบ้าง
รีดไว้เลยค่ะ
ครับผมวันจันทร์มีอะไรวันอังคารมีอะไรโดยที่ไม่ซ้ำกันเลยหรือเปล่า
จ้ะ โดยไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
โอ้โหนี่ต้องคิดเมนูได้เฉียบคมมากเลยนะ
อันดับแรกเลยเราจะดูขั้นตอน
ครับผม
ของการผลิตในโครงการอาหารเช้านะคะการปรุงอาหารดิบด้วย
การปรุงถูกไหม ครับผม ครับ
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยเน้นในเรื่องของความสะอาดมากที่สุดเลย
ครับผมอ๋อและในส่วนของการดูแลการดูแลจัดการเนี่ยเวลาเด็กๆทานคุณครูนอมมีวิธีการดูแลยังไงฮะ
ค่ะนะคะ ดูแลก็คือเราจะมีสภานักเรียนคอยดูแลอีกทับหนึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เป็นตัวแทนของเขาอีกทีหนึ่งขั้นตอนดูแลก็คือในเรื่องของสถานที่
ครับผม เป็นตัวแทนของพวกเขาถูกไหมฮะ ครับผมไงบ้าง ครับยกตัวอย่างตรงนี้
ค่ะ
นั่งกันอยู่ก็ดูแลเรื่องความสะอาดเนี่ยแหละ
ค่ะ ในเรื่องของความสะอาดนี่โอ้โหสำคัญมากเลยท่านผู้ว่าเน้นมากเลยในเรื่องของความสะอาดเนี่ยนะคะ
ครับผมอ๋อ ครับ ครับผมนอกเหนือจากความสะอาดของสถานที่แล้วมีอะไรบ้างครับที่เขาต้องดูแล
ในเรื่องของ อาหารการกินแต่ที่นี่ก็จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีช้อนมาเอง
ครับผม
และแก้วน้ำเป็นของส่วนตัวเอง
อ๋อครับ ครับก็เป็นการควบคุมพวกสุขลักษณะด้วยนะฮะความปลอดภัยจากโรคที่จะติดต่อกันได้จากการใช้ช้อนร่วมกันอันนี้หลีกเลี่ยงปัญหานี้ไปเลย
ถูกสุขลักษณะด้วย ใช่ใช่ หลีกเลี่ยงปัญหานี้ไปเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูนอมมากๆเลยนะครับที่แหมเรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ผมได้มาเห็นเด็กๆเขาทานอาหารกันแล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประโยชน์การสร้างจิตสำนึกการให้ความรู้ระหว่างรับประทานอาหาร
จ้าจ้า อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นการเรียกได้ว่าเป็นการบริหารจัดการที่แยบยลมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้ฟังเสียงของคุณครูคนเก่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปพิสูจน์เราจะไปพูดคุยกับน้องๆพวกนี้กันครับว่าโครงการนี้ให้ประโยชน์กับเขาอย่างไรและเขาได้อิ่มได้อร่อยจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปพบเจอกับพวกเขากันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับน้องๆคนเก่งนะครับของสถานศึกษาโรงเรียนวัดเสมียนนารีครับน้องมินนะครับน้องปอเปี๊ยะและก็น้องโมครับสวัสดีครับสวัสดีทั้ง3คนเลยนะครับกำลังจะทานอาหารเช้ากันใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก่อนจะทานเดี๋ยวขอขัดจังหวะก่อนมาคุยกันก่อน พูดถึงอาหารมื้อเช้าตอนนี้ฟรีถูกป่ะ
ค่ะ
นี่คือมื้อที่ทานฟรี
ค่ะ
พูดถึงประโยชน์ของอาหารเช้าก่อนเดี๋ยวถามแนวคิดแต่ละคนก่อนว่าสำหรับประโยชน์ของอาหารเช้าเนี่ยสำคัญกับเรายังไงบ้างครับ
ทำให้ยิ้มแย้มค่ะทำให้สมองปลอดโปร่งค่ะ
อ๋อคือเวลาไปเรียนหนังสือจะได้เรียนได้อย่างเต็มที่ปอเปี๊ยะครับ
ค่ะ
การกินการทานอาหารเช้าสามารถบูรณาการได้กับวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสุขศึกษา และวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีว่าครบอาหารหลักว่าครบ5หมู่หรือไม่
อ๋ออันนี้คือนอกจากอิ่มแล้วจะได้ความรู้ด้วยถูกไหมเอาละครับต่อไปน้องมินเป็นไงประโยชน์ของอาหารเช้า
ค่ะก็ ประโยชน์ก็มีคุณค่าต่อร่างกายเราค่ะทำให้สมองเรา ปลอดโปร่งทำให้เรียนหนังสือได้คล่องขึ้นค่ะ
อืม อืมถามจริงๆเคยไหมมีวันไหนที่เราไม่ได้ทานอาหารเช้าแล้ววันนั้นเวลาเรียนหนังสือรู้สึกไงบ้าง
ปวดท้องค่ะมันไม่โล่งไงไม่รู้ค่ะ
เราไม่มีสมาธิปอเปี๊ยะเป็นไงถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทานอาหารเช้าแล้วต้องเรียนหนังสือรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเหมือนจะหิวตลอดเวลาและไม่มีสมาธิในการเรียน
อืมพี่โมเป็นไง
รู้สึกจะปวดท้องอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีสมาธิในการเรียนนะ
อ๋อคือส่วนใหญ่จะออกไปทางแนวหิวนะหิวกันทุกคนเลยเอาละครับสำหรับในส่วนของเมนูบ้างดีกว่าชอบเมนูไหนมากที่สุด
ค่ะ ชอบข้าวต้มทะเลค่ะเพราะว่ามีทั้งกุ้งปลาหมึกของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะก็มีประโยชน์ด้วย
อ่าฮะ อ๋อ เป็นไงบ้างชอบเมนูอะไรมากที่สุดครับ
ชอบมาม่าหมูสับลูกชิ้นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามาม่าแม้มันจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ว่าที่ทางโรงเรียนได้ลวกและใส่หมูใส่ผักลงไปค่ะ
อ่าฮะ อืม อ๋อคือใส่อาหารอย่างอื่นลงไปให้มีคุณค่าทางอาหารใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักนั่นเอง พี่โมชอบเมนูไหนครับ
ชอบข้าวต้มหมูค่ะเพราะว่าข้าวต้มหมูเป็นอาหารนะคะที่เป็นเนื้อสัตว์มีเนื้อสัตว์มีผักอะค่ะ
ทำไมครับ เอาละครับแหมวันนี้นะฮะต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากๆเลยนะครับที่มานั่งคุยกับพี่เอฟขอขัดจังหวะเวลาอาหารเช้าเอาละต่อจากนี้เดี๋ยวเราทานอาหารเช้ากันนะจะได้มีสมาธิมีเรี่ยวแรงในการขึ้นไปเรียนหนังสือวันนี้ขอบคุณมากทั้ง3คนเลยครับขอบคุณนะครับ การที่น้องๆนักเรียนสถานศึกษาโรงเรียนวัดเสมียนนารีแห่งนี้นะครับได้รับอาหารเช้าที่ถูกต้องนะครับตามหลักโภชนาการในแต่ละวัน นั่นก็เป็นเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครที่เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญของอาหารมื้อแรกครับซึ่งจะทำให้เด็กๆนั้นได้รับสารอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับทำให้พวกเขาได้รับพลังงานที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้เติบโตขึ้นมานะครับเป็นเยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติของเรานั่นเองครับยังมีโครงการดีๆแบบนี้นะครับรอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมาย ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆโครงการไหนต้องกลับมาพบเจอกันให้ได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รู้สึกดีใจอะค่ะที่ที่นี่มีอาหารให้นักเรียนได้รับประทานตอนเช้าค่ะ คือบางทีผู้ปกครองจะไม่มีเวลาทำอาหารให้บุตรหลานทาน แต่พอมาที่นี่ก็คือเด็กได้ทานอาหารตอนเช้าค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าน้องเขาดีขึ้นร่าเริงได้กินข้าวร่วมกับเพื่อนค่ะสดใส
ก็มันดีหลายอย่างนะคือว่าเด็กก็ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น น่าส่งเสริมครับโครงการนี้
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้